ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสดุดีตำรวจกล้า สิบตำรวจตรีสภ.สะเอียบโดดน้ำตามจับคนร้าย พลีชีพคาเครื่องแบบ เสนอปูนบำเหน็จ สาม ขั้น เลื่อนยศเป็นจ่าสิบตำรวจ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผยถึงกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สะเอียบ อำเภอสอง จังหวัดแพร่ โดดลงแม่น้ำเพื่อติดตามจับกุมตัวคนร้ายคดียาเสพติดเสียชีวิตในเครื่องแบบ ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา พนักงานสอบสวนสภ.สะเอียบได้รับแจ้งว่า เวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกา ขณะที่ตำรวจชุดสายตรวจรถยนต์ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.สะเอียบ ออกตรวจสอบบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำผาอิง ตำบลสะเอียบ อำเภอสอง จังหวัดแพร่ หลังรับแจ้งว่ามีวัยรุ่นมั่วสุมกันเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ พบนายเอนามสมมุติอายุ สามสิบเจ็ด ปีเป็นคนงานก่อสร้าง กำลังทำงานก่อสร้างสะพานคอนกรีต ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุ สิบตำรวจตรีสิทธิพงษ์กันตา อายุ ยี่สิบสอง ปี เจ้าหน้าที่สายตรวจรถยนต์ได้เดินเข้าไปหานายเอเพื่อขอตรวจสอบ แต่นายเอซึ่งเสพยาบ้ามาก่อนเกิดตกใจวิ่งหลบหนีไม่ยอมให้ตรวจสอบ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้วิ่งตามไปจนถึงบริเวณที่เชิงสะพานผาอิง นายเอจึงได้กระโดดหนีลงไปในแม่น้ำ ทั้งนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สั่งการให้เสนอปูนบำเหน็จความดีความชอบตอบแทนเป็นกรณีพิเศษ โดยขอเลื่อนเงินเดือนให้ สาม ขั้น และเลื่อนยศเป็นจ่าสิบตำรวจ รวมทั้งบรรจุทายาทตามสิทธิ์ ส่วนเงินช่วยเหลือนั้นอื่นๆจะมีเงินกองทุนสวัสดิการ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สองแสนห้าหมื่น บาท เงินฌาปนกิจสงเคราะห์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ หกแสนเจ็ดหมื่น บาท และเงินกองทุนต่างๆ รวมสิทธิประโยชน์เป็นเงินทั้งสิ้น เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท รวมทั้งสั่งการให้จัดงานพิธีให้สมเกียรติกับที่สิบตำรวจตรีสิทธิพงษ์กันตาได้ปฏิบัติหน้าที่เสียสละชีวิตเพื่อชาติบ้านเมือง